ชีวิตมาถึงจุดเปลี่ยนเราจะทำยังไงกับเวลาที่เรามีอยู่ดีนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ดีลูกก็โต อยู่ดีเราไม่จำเป็นที่จะต้องดูแลลูกมากเท่าเดิมอีกแล้วนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ดีก็เกษียณเร็วกว่ากำหนดใช่ไหม อ่า อยู่ดีก็ต้องออกจากงาน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ลำบากอะไร คือเราก็มีเงินเก็บ เรามีเงินเกษียณ เรามีเงินใช้ แต่ทีนี้เวลาที่เรามีเหลืออยู่นี่สิ เราไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรกันดีนะคะ ถ้าสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยใครรู้สึกว่าสับสน รู้สึกว่ารู้สึกตัวเองหลงทางเล็กๆ รู้สึกว่าหาตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าเป้าหมายชีวิตของตัวเองคืออะไร หรือว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ย อันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยสามารถเกิดได้กับคนทุกรุ่นทุกวัยเลยนะ เพราะติน่าเนี่ยก็เคยเกษียณตัวเองเร็วเหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะตอนนี้อายุ สี่สิบ บางทีอาจจะอายุ ห้าสิบ เราอาจจะคิดว่าเราอายุเยอะเกินไปแล้วที่จะไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่า แต่ติน่าอยากให้ลองคิดดูว่าถ้าสมมุติว่าเรามีชีวิตแบบเฉลี่ยคนไทยอะอายุประมาณ แปดสิบ ปี เก้าสิบ ปีหรืออะไรเงี้ย สมมุติเราตี แปดสิบ ละกัน แล้วตอนนี้เราอายุ ห้าสิบอะแปลว่าอะไร แปลว่าเรามีเวลาเหลืออีกตั้ง สามสิบ ปีเลยนะเว้ย ที่เราจะได้ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือเราจะนั่งหงอยๆ คือเราต้องลองคิดดูเลยว่า เฮ้ย ไอเวลา สามสิบ ปีที่เหลืออยู่เนี่ย เราอยากที่จะทำอะไรนะคะ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยสมมุติว่า ห้าสิบ ออกจากงานแล้วไม่ทำงานแล้วมันจะมีสองแบบอะแบบแรกคืออะไร คืออยู่ไปวันๆ อยู่ไปวันๆก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยววันนึงก็ตายมั้ง ใช้ชีวิตแบบไร้จุดหมายปลายทาง หรือเราอยากจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเราเนี่ย เพื่อที่จะทำอะไรที่ให้คุณค่ากับคนอื่น ใน ในขณะที่เราก็ทำไม เราก็มีความสุข เราก็ได้ใช้ชีวิตของเราอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ติน่าเดาเลยถ้าใครตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหาตัวเองไม่เจอ มันหาตัวเองไม่เจอนะ เหมือนกับตัวเองจะต้องเริ่มต้นใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ติน่าแอบเดาเลยว่าเราเนี่ยอาจจะเคยดูแล take care คนอื่นมากเกินไปจนทำไมจนเราลืม take care ตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากผู้หญิงหลายคนเป็นคือเราอะไป take care มัวแต่ไปทำตามที่คนอื่นบอก หรือทำตามที่คนอื่นต้องการหรืออะไรก็แล้วแต่ จนพอวันนึงเรามีเวลาเป็นของตัวเองใช่ไหมก็เลยเกิดการงงว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงกับเวลาที่เรามีเหลืออยู่แต่เดี๋ยวติน่าบอกข่าวร้ายก่อนเลยนะคะ ข่าวร้ายคืออะไรรู้ไหมข่าวร้ายคือไอตอนที่เราถึงจุดเปลี่ยนเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยรู้ไหมว่าบางทีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำให้เรารู้สึกยังไงรู้สึกดีรู้สึกอิ่มเอมรู้สึกแบบว่ายังไงอ่ะมันจะมีความสุขที่แบบว่าเออล้นหรืออะไรเงี้ยมันสามารถเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์มากเลย แต่ไอตอนที่มันไม่ค่อยดีอ่ะคือตอนตอนไหนรู้ไหมคือตอนช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะหรือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่า transition นะคะไอตอนที่ถ้ามันเปลี่ยนมาแล้วอ่ะโอเคมันดีมันเลิศแต่ไอตอนที่มันกำลังจะเปลี่ยนเนี่ยดิตอนที่เรากำลังจะหาตัวเองตอนที่เราแบบไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรเราจะไปทางไหนไอตอนเนี้ยยากแต่ข่าวดีคืออะไรรู้ไหมข่าวดีคือเราทุกคนน่ะรู้อยู่ข้างในลึกๆอยู่แล้วว่าเราอยากทำอะไร เราทุกคนรู้เรามีเสียงข้างในลึกๆอะที่เราทำไมที่เราไม่ไปฟังมันที่เรากดมันไว้ที่เราเก็บมันไว้เพราะว่าเราทำไมเพราะว่าเราต้องไป take care คนอื่นก่อนไงแต่พอตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องไป take care ใครแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปดูแลใครแล้วไอเสียงนั้นน่ะเอามันกลับมาเว้ยเพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวติน่าจะมีคำถามสองข้อนะที่เราสามารถที่จะทำได้ตอนนี้เลยนะคะคือพอดูคลิปจบแล้วเนี่ยให้ไปหากระดาษมาแล้วก็ปากกานะคะอ่าเป็นสมุดก็ได้เป็นสมุดโน้ตสมุดจดไดอารี่หรืออะไรก็ได้แล้วให้ อยู่กับตัวเองสักประมาณสิบห้านาทียี่สิบนาทีโดยที่ไม่มีอะไรรบกวนเลยนะโทรศัพท์ก็ปิดไปให้หมดอย่าไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องคอยจ้องดูว่ามีใครมีแจ้งเตือนอะไรหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยให้เป็นที่ที่เงียบๆแล้วก็ให้ตัวเอง relax ผ่อนคลายนะคะหรือใครจะจิบกาแฟจิบชาไปด้วยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะแต่ให้เราผ่อนคลายที่สุดนะคะโดยอย่างแรกเลยที่ติน่าอยากให้เขียนลงไปเนี่ยก็คืออะไรที่เราอยากที่จะโฟกัสในตอนนี้ซึ่งเราอาจจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ใหญ่ๆนะคะเช่นเราอาจจะอยากที่จะโฟกัสเรื่องสุขภาพเราอาจจะอยากโฟกัสที่ความมั่นคงของตัวเองอาจอยากจะโฟกัสที่ความสนุกสนานได้ไปเจออะไรใหม่ๆได้ไปเที่ยวได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆโฟกัสที่อะไรอีกดีโฟกัสที่ความก้าวหน้าเราอยากที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆโฟกัสที่การให้เราอยากที่จะเป็นคนที่มีรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าได้ให้ได้แบ่งปันอาจจะเป็นแบ่งปันความรู้หรือประสบการณ์ต่างๆที่เรามีนะคะลองดูว่าตอนนี้เราอยากที่จะโฟกัสเรื่องอะไรพอเราเขียนลงไปเนี่ยสิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันจะชัดเจนขึ้นอย่าเก็บทุกอย่างไว้ในหัวนะคะมนุษย์เราเนี่ยทำได้ไม่ดีเวลาที่เราเก็บอะไรทุกอย่างไว้ในหัวเนี่ยเราจะคิดมากแล้วมันบางทีความคิดลบๆมันเยอะเนี่ยเราจะเกิดอาการอะไรเราจะเกิดอาการจิตตกเพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนเนี่ยมันทำให้เราเห็นภาพทุกอย่างชัดเจนขึ้นเพราะฉะนั้นข้อที่สองเนี่ยที่ติน่าอยากให้เราเขียนเนี่ยคือลองตอบคำถามนี้ว่ามันจะดู cool นะคะหรือภาษาไทยคือเจ๋งนะคนยังใช้คำนี้อยู่ไหมเนี่ยเจ๋งเนี่ย <laughs> มันจะเจ๋งไหมหรือมันจะ cool ไหมถ้าฉันได้จุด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 อ่านะคะเช่นมันจะเจ๋งไหมถ้าฉันได้ไปเที่ยวฮาวายอ่ามันจะ cool ไหมถ้าฉันได้ปลูกต้นไม้ช่วยลดโลกร้อนอ่ามันจะเจ๋งไหมถ้าเราได้บริจาคเงินให้กับมูลนิธิอะไรสักอย่างและบริจาคในปริมาณที่มากเพราะนั้นเราก็อาจจะต้องคิดถึงวิธีการหาเงินแล้วใช่ไหมหรือมันจะเจ๋งไหมถ้าฉันย้อมผมสีแดงนี่อะไรอย่างนี้นะลองดูอะไรที่มันแปลกๆอะไรที่มันแปลกใหม่หรืออะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนกลับมาเป็นแบบอายุน้อยอีกครั้งเป็นวัยรุ่นอีกครั้งโลกนี้มันช่างตื่นเต้นมันน่าสนุกจังเลย นะคะแล้วก็เขียนแบบห้ามมี limit คือห้ามห้ามมีทัศนคติลบๆว่าฉันจะทำได้เหรอฉันทำไม่ได้มั้งมันเป็นไปไม่ได้หรอกฉันก็เป็นแบบนี้ฉันก็นู่นนั่นนี้หรืออะไรเงี้ยตัดไปให้หมดเขียนไปเลยเขียนแบบไม่ต้องกลัวไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจอะไรทั้งนั้นไม่ต้องแบบว่ามีความลังเลสงสัยอะไรทั้งนั้นลองเขียนไปให้หมดเลยแล้วพอเราเริ่มเขียนน่ะเราจะเริ่มไอ้นี่เราจะเริ่มเห็นภาพแล้วว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราทำแบบนี้ได้นะเราทำแบบนั้นได้นะหรือว่าเราอ่าจริงๆแล้วเราอยากทำแบบนี้นะถ้าเราเขียนแล้วยิ่งเขียนละเอียดนะยิ่งเขียนได้ลึกซึ้งนะ เราจะเริ่มขนลุกนะเราจะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเราอาจจะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะคะซึ่งคำถามนี้จริงๆเนี่ยติน่าเนี่ยเคยจ่ายค่า coaching นะเป็นเอ่อเป็น coaching แบบตัวต่อตัวอะไรเงี้ยนะเคยจ่ายหลักแสนนะเพื่อตอบคำถามเหล่านี้แล้วก็ทำไมเราก็หาตัวเองเจอเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยติน่ามาให้ฟรีเนี่ยอย่าปล่อยให้มันผ่านเลยไปโอเคไหมอย่าปล่อยมันผ่านเลยไปถ้าเราจริงจังกับการที่เราจะเริ่มต้นใหม่เริ่มบทใหม่ให้กับชีวิตตัวเองจริงๆนะลองเขียนลงไปเลยนะคะคำถามสองคำถามที่ติน่าให้อย่างแรกคือตอนนี้เราอยากโฟกัสเรื่องอะไรและอย่างที่สองคืออะไรคือมันจะเจ๋งไหมถ้าเราได้จุดๆๆๆโอเคไหมเพราะนั้นนะคะติน่าก็ขอให้เราเนี่ยได้ใช้เวลาที่เรามีอยู่นะอย่างเต็มที่อย่างคุ้มค่าแล้วก็ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นคืออะไรคือได้ให้คุณค่าคนอื่นด้วยการที่เรามีความสุขเนี่ยเชื่อไหมว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการที่เรามีความสุขเนี่ยคนรอบข้างเราอ่ะจะมีความสุขไปด้วยและการที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขอ่ะนั่นคือการทำบุญแล้วนะคะเพราะนั้นสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้เขียนมานะเขียนเสร็จแล้วจะถ่ายรูปเป็นโน้ตแล้วส่งมาใส่ใต้คอมเมนต์หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะติน่าอ่านทุกคอมเมนต์แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็สามารถฝากกดไลค์ได้ที่เพจ Tina Taylor นะคะหรือว่าจะไปติดตามได้ใน YouTube ใน TikTok ใน ไอ จี ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ